สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาแจกสูตรทำโดนัทสูตรขายนะคะ สูตร สอง ค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนไม่มีเครื่องตีแป้งนะคะ โดนัทออกมานิ่ม อร่อยลูกค้าติดใจค่ะ เนื้อก็จะนิ่มประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมกับคำนวณต้นทุนท้ายคลิปให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นแป้งเค้กตามงกุฎม่วงนะคะ ถ้าใครไม่มียี่ห้อนี้สามารถใช้เป็นตาบัวแดงได้ หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นแป้งเค้กนะคะ เพราะว่าแป้งเค้กเขาจะมีเนื้อละเอียดทำให้ขนมโดนัทของเราออกมาเนื้อฟูนุ่มนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช สองร้อย กรัมนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงฟู สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด แปด ฟองนะคะ ปุ้ยใช้เป็นเบอร์สองค่ะ นมสดรสจืดนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร หรือว่า สองร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือตอกไข่ของเราทั้งหมดนะคะ แปด ฟองใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ถ้าใช้เป็นไข่ใหม่จะดีมากเลยนะคะ จะทำให้โดนัทของเราขึ้นฟูดีนะคะ สังเกตนะคะว่าไข่ไก่ของปุ้ยนะคะ ที่ทุบลงไปเนี่ย ไข่แดงแตกทุกฟองเลย ถ้าไข่แดงแตกแบบนี้นะคะ แสดงว่าไข่ไม่สดค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วนะคะ ก็เตรียมทำแล้วด้วย เดี๋ยวก็เราจะตีให้เขาขึ้นฟูค่ะ โดยการใช้ตะกร้อตีนะคะ อย่างที่ปุ้ยย้ำนะคะ ถ้าใช้เป็นไข่สดนะคะ จะดีมากค่ะ จะทำให้โดนัทของเราขึ้นฟูดีแล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตอกไข่จนหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละค่ะ ตีเลย ตีจนกว่าไข่จะแตก แล้วก็เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ แต่ถ้าใครมีเป็นตะกร้อตีไข่ที่เป็นไฟฟ้านะคะ ก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะประหยัดเวลานะคะ แล้วก็จะทำให้ไข่ไก่ของเราขึ้นฟูดีด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ตีให้น้ำตาลทรายกับเกลือละลายไปพร้อมกันเลยค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนทางบ้านนะคะ ถามเข้ามาว่า ถ้าไม่ใช้เครื่องตี ทำได้ไหม ปุ้ยก็เลยหาสูตรที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีมาทำนะคะ ก็คือทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใช้พละกำลังในการตีไข่นิดนึงนะคะ ตีไข่มาได้สักพักนึง น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีเนยก็ใช้เนยละลายได้นะคะ รอให้เนยเย็นก่อนแล้วก็ใส่อัตราส่วนแทนน้ำมันได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเราใช้เนยละลายนะคะ เนยเขาก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ เขาก็จะเข้ากันได้ดีกับกลิ่นวานิลานะคะ ก็จะทำให้โดนัทของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตีจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันนะคะ เพราะว่า น้ำมันเขาจะมีความหนืดนิดนึงนะคะ เราจะต้องตีให้น้ำมันกับไข่เข้ากันได้มากที่สุดค่ะ ตีจนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ นมสดจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้ค่ะ ปุ้ยใช้เป็น นมโรงเรียนนะคะ พอดีว่าที่บ้านมีเยอะค่ะ ก็นำมาผสมได้เช่นกันนะคะ ผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำแป้งเค้กที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงมาร่อนใส่ในไข่เลยค่ะ ปุ้ยจะแบ่งร่อนทีละครึ่งนะคะ เนื่องจากที่ร่อนแป้งของปุ้ยอันเล็กนะคะ การร่อนแป้งนะคะ ก็จะช่วยลดความชื้นของแป้งได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยกรองสิ่งสกปรกที่ติดมาในแป้งด้วยนะคะ ถ้าเราใส่แป้งลงไปที่ไม่ได้ร่อนนะคะ โดนัทของเราก็มีโอกาสที่จะไม่ฟูนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ แข็งนะคะ ตามด้วยผงฟูนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ร่อนลงไปเลยค่ะ ผงฟูปุ้ยใช้เป็นยี่ห้อเบสฟู้ดนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ หรือว่าถ้าใครตั้งใจจะทำขายจริงๆนะคะ ปุ้ยแนะนำให้ใช้แบบ กิโลเลยนะคะ ซื้อมาเป็นแบบกิโลเลยนะคะ จะประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายส่งเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะคะ ร้านขายส่งอุปกรณ์นะคะ ที่สำหรับทำเบเกอรี่โดยตรง หรือว่า จะสั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ ไปเลือกคำนวณต้นทุนตามที่เราสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนแป้งให้เนื้อเนียนที่สุดนะคะ สังเกตได้เลยว่าแป้งของเรายังจะเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ เราจะต้องผสมจนกว่าแป้งจะมีเนื้อเนียนที่สุดนะคะ ห้ามให้แป้งเป็นเม็ดเด็ดขาดค่ะ ผสมจนเนื้อเนียนประมาณนี้นะคะ น้ำของแป้งก็จะเหลวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนของการปิ้งโดนัทเลยค่ะ วอร์มเตาให้ร้อนนะคะ ทาน้ำมันนิดหน่อยที่ในเตานะคะ จากนั้นก็ใส่ผลไม้แช่อิ่มรวมลงไปเลยนะคะ น่าจะเป็นมะละกอแช่อิ่มนะคะ ปุ้ยก็ไม่แน่ใจค่ะ ชิมไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นมะละกอนะคะ แล้วปุ้ยก็จะใส่ลูกเกดด้วยค่ะ ปุ้ยจะไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำขายเนี่ย ลูกค้าจะได้ติดใจนะคะ ปุ้ยใช้แป้งใส่ขวดบีบแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราบีบเนี่ย เขาจะได้ไม่ล้นออกมาจากพิมพ์ แล้วก็ทำให้บีบง่ายโดนัทก็ออกมาสวยด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีขวดบีบแบบนี้สามารถใช้เป็นถุงแกงนะคะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็มัดที่ปากถุง ตัดที่ก้นถุงนะคะ ตัดให้รูเล็กที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้ารูใหญ่เนี่ยเราจะควบคุมปริมาณที่ไหลออกมาจากถุง ที่แป้งจะไหลออกมาจากถุงเนี่ยยากจะทำให้เลอะนะคะ บีบจนเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที หลังจากครบ สองถึงสาม นาที ก็เปิดออกมาเลยค่ะ แป้งโดนัทก็จะฟูประมาณนี้เลยค่ะ ปุ้ยก็จะกลับด้านนะคะ เพื่อที่ให้ดูว่าข้างล่างออกมาสวยงามนะคะ เพราะว่าปุ้ยใส่พวกฟรุตสลัดไปเยอะมาก ก็จะทำให้โดนัทของเราเนี่ยออกมาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าก็ชอบด้วยนะคะ ปุ้ยก็จะอบต่อไปอีกครึ่งนาที เพื่อให้ด้านบนกับด้านล่างสีเสมอกัน แต่จริงๆแล้วถ้าใครไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องอบได้ค่ะ เพราะว่าเขาสุกอยู่แล้วค่ะ พอครบครึ่งนาทีปุ้ยก็จะนำโดนัทออกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะปิ้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเครื่องปิ้งโดนัทอย่างปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้าปุ้ยจำไม่ผิดรวมส่งด้วยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ ปุ้ยสั่งซื้อมาสองแบบนะคะ คือแบบโดนัทแบบนี้ แล้วก็แบบที่เป็นตุ๊กตาที่ปุ้ยรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว คือคลิปที่ทำแพนเค้กนะคะ อันนั้นปุ้ยซื้อมา ห้าร้อย กว่าบาทค่ะ สูตรนี้ปุ้ยทำสำหรับขายนะคะ ประมาณ แปดสิบ ชิ้น แต่ถ้าใครอยากลองทำทาน อยากทำครึ่งสูตรก็ได้นะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาหารครึ่งค่ะ ก็จะได้โดนัทประมาณ สี่สิบ ชิ้น เดี๋ยวปุ้ยจะลองคิดคำนวณต้นทุนแบบคร่าวๆให้ดูนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก สี่ร้อย กรัม ปุ้ยคิดประมาณ สิบ บาทนะคะ ไข่ไก่ แปด ฟอง ฟองละ สาม บาท ก็ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ น้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัม สิบหก บาท นมสด สองร้อย กรัม สิบสอง บาท น้ำมันพืช สองร้อย กรัม สิบ บาท ผงฟู สอง ช้อนโต๊ะ ห้า บาท เกลือป่น ครึ่งช้อนชา หนึ่ง บาท กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา สอง บาท ค่ากล่องแพ็คละ สี่สิบห้า บาท ทั้งหมด ห้าสิบ กล่องนะคะ ใช้เราใช้จริงๆประมาณ สิบสาม กล่อง ปุ้ยก็จะตีประมาณกล่องละบาทเป็น สิบสาม บาทนะคะ ลูกเกด สิบ บาท ฟรุตสลัด สิบ บาท เราทำโดนัทออกมาได้ทั้งหมด แปดสิบ ชิ้น ใส่กล่องละ หก ชิ้น จะได้ทั้งหมด สิบสาม กล่อง ขายกล่องละ ยี่สิบ บาท ก็จะขายได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ บาท อันนี้ปุ้ยยังไม่คำนวณต้นทุนค่าน้ำค่าไฟค่าที่ค่าถุงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆเท่านั้น เพราะว่าราคาขายวัสดุอุปกรณ์แต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะ ลองไปปรับใช้เอาค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเสริมหรือว่าอยากลองทำทานดูก็ลองไปทำได้นะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ